ก็จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยตั้งใจว่าเป็นการอบรมช่างเทคนิคระดับช่างเทคนิค จริงๆแล้วเรามีหลายรูปแบบใช่ไหมครับมีอบรมมีสัมมนามีเสวนามีเวิร์กช็อปครั้งนี้มันคล้ายๆเวิร์กช็อปเหมือนกันนะเดี๋ยวก็คงต้องมีการออกกำลังบ้างนะ ออกกำลังความคิดบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ พยายามให้มีการสื่อสารกันทั้งทุกระดับชั้นทุกระดับชั้นหมายความว่า ก็เป็นการอบรมหรือว่าเป็นการเข้ามาเข้าคลาสเรียนแบบนี้ ทุกกลุ่มนะครับแล้วก็ในวันนี้เราก็จะเน้น ส่วนใหญ่เราจะเน้นแล้วก็เชื่อมโยงไปสู่ ความเข้าใจและความคาดหวังของเจ้าของโครงการนะครับเทคนิคก็คงไม่ได้มากมายเพียงแต่ว่าเทคนิคก็อาจจะเชื่อมโยงเพื่อให้เห็นว่าหลักๆของเจ้าของโครงการเขาคิดอะไร ส่วนใหญ่แล้ว คนที่อยู่ในระดับ Project Manager หรือระดับพวกวิศวกรที่เขา senior มากๆเนี่ยก็จะสัมผัสกับเจ้าของโครงการมากทีนี้เราก็จะมาสื่อสารเรื่องแบบนี้เพื่อให้ในระดับปฏิบัติการหรือทุกระดับเนี่ยเข้าใจตรงกันพอเข้าใจตรงกันปุ๊บเนี่ยเวลาเราพูดคุยกันเองเราก็จะเข้าใจมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นหมายความว่าเข้าใจว่าลูกพี่เขาไปถูกด่าอะไรมาบ้าง เข้าใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวลูกพี่เราไปแล้วเขาจะเจออะไรเราจะได้จัดเตรียมข้อมูลพวกนี้ให้ถูกหรือไม่ก็เราก็สามารถที่จะเป็นด่านหน้าในการที่จะไปเจอกับเจ้าของโครงการเองอย่างเช่นถ้าเจ้าของโครงการมาตรวจหน้าไซต์นี่เราอยู่เบื้องหน้าหรือเบื้องหลังดีเบื้องหน้าใช่ไหมครับถ้าเจอนี่เรา ดิ่งตรงเลยไหม เข้าฟิตหรือดิ่งตรงไปหาเจ้าของโครงการเจ้าของโครงการใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าวันนี้เราจะพูดเรื่องอะไร วันนี้เราจะพยายามพูดเรื่องความเข้าใจเบื้องต้นในความคาดหวังของเจ้าของโครงการ แล้วก็ความเข้าใจในขอบเขตการทำงาน ความเข้าใจในการทำงานที่ทำให้เกิดความพึงพอใจ เพราะฉะนั้น มีแค่สองสามเรื่อง เรื่องแรกคืออะไรเรื่องแรกคือว่า ความคาดหวังของเจ้าของโครงการเขาเป็นอย่างไร ความเข้าใจในการทำงานของเราเราเข้าใจว่าเราทำงานอะไร นะครับเสร็จแล้วเราเอาสองส่วนนี้มาเชื่อมโยงกัน ตอนนี้สิ่งบางทีเนี่ยถ้าเราทำงานมาเรื่อยๆเราจะเข้าใจใน ข้อ2เป็นหลัก ตรวจไม้แบบตรวจเหล็ก ตรวจคอนกรีตใช่ไหมครับ ผนังก่ออิฐฉาบปูนตรวจห้องน้ำตรวจระดับเป็นอย่างไรเนี่ยเรารู้แต่เรื่องแบบนี้นะครับแต่บางทีเราขาดเรื่องแบบนี้ ว่าเขาเจ้าของโครงการเขาคาดหวังอย่างไร นะครับเจ้าของโครงการนี้เวลาเขาคาดหวังนี่เขา เขารู้อย่างไงเขารู้ได้อย่างไรว่าเราทำงานอะไรเขาจะรู้ไหมว่าเราทำงานอะไร เขารู้ไหมว่าสิ่งที่เรากำลังอยู่ที่หน้าไซต์เนี่ยถามว่าเขารู้ไหมว่า PPS ทำอะไร รู้ใช่ไหมครับ เขารู้ว่า PPS ทำอะไรเขารู้จากไหนครับว่า PPS ทำอะไร สมมุติว่าเราไปอยู่โครงการ ตะกี้บอกอยู่โครงการอะไร U Place ใช่ไหม U Place เราก็คงจะรู้ว่าเราจะทำอะไรใช่ไหมครับ เราเจ้าของ U Place เนี่ยเขารู้ไหมว่าเขาจ้างเรามาทำอะไร คิดว่าเขาทำอะไรคิดว่าเขารู้ว่าเราทำอะไร เขาคุมคุณภาพให้ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เอาแค่2อย่างก่อนแล้วกันเนอะเขาก็รู้ประมาณนี้ว่าอ๋อเนี่ยจ้างนี้มาแหละเพราะว่าถ้าจ้างมาแล้ว ต้องได้ตามเป้าหมายของเขาแน่ก็คือว่า งานเขาเสร็จตามกำหนดเวลาแน่ ใช่ไหมงานเขาเสร็จตามกำหนดเวลาแน่ คุณภาพงานต้องได้แน่ ทีนี้พอเรารู้จักแล้วว่าพอเรารู้ว่าเขาคาดหวังเราแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาคาดหวังเราแบบนี้เราก็คงจะพอทายถูกใช่ไหมครับ ว่าเขาจะด่าเราเรื่องอะไรใช่ไหมครับหรือว่าเขาจะตำหนิเราเรื่องอะไรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาเข้ามาดู สมมติว่าเจ้าของโครงการเข้ามาดูที่หน้าสนามเนี่ยถ้าเราทายใจเขา เขามาดูอะไร ความก้าวหน้าของงานความปลอดภัยคุณภาพด้วยความปลอดภัยด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเจอไอ้3ข้อเนี้ยสามข้อนี้3ข้อหลักเหมือนกันนะ3ข้อหลักเลยนะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเขาเดินมา เอาแบบพี่นะเขาเดินมาเขาดู3ข้อ1คุณภาพงานได้ไหม2ความก้าวหน้าได้ไหม3ปลอดภัยไหม ไอเราเดินไปดูเราเดินดู3ข้อนี้ไหม เวลาเราไปเดินดูห้องน้ำ หรือว่าเราไปเดินดู เหล็กเสริม เราดูอะไร หรือเวลาเราดูท่อเหล็กเดชา ดูท่อเหล็กเราดูแบบพี่เขาไหม ดู3ข้อไหมไอ้3ข้อนี้มันอยู่ในฝังในใจเราไหม ฝังอยู่ใช่ไหมครับว่า ถ้าเกิดเราไปเดินดูท่อคอนดุตหรือว่าท่อไฟฟ้า เราก็ดูว่าอะไรเราไม่ได้เดินลอยชายใช่ไหมครับ เราก็ดูว่าขนาดมันได้ไหมและอะไรอีกแนวได้ไหม แล้วข้อ2ดูเรื่อง safety ข้อ3ดูเรื่อง เวลา เนี่ยถูกต้องแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในกิจกรรม1กิจกรรมที่เราเดินออกไปดูหน้าสนาม เนื้องาน1อย่างเนี่ยที่เราไปดูเนี่ยถ้าดู3ข้อนี้ได้นะ มันก็โอเคแล้วนะ มันเป็นสาระหลักเลยว่าสมมุติเราดูเรื่องท่อคุณภาพก็แล้วแต่ว่าเรื่องอะไรของเราแหละเรื่อง shop drawing เรื่อง material approve อะไรก็ว่าไปมาตรฐานการติดตั้งอะไรก็ว่าไปนั่นได้1ข้อแล้วใช่ไหมครับ safety ก็ดูว่าเรื่องของการติดตั้งเขามีอันตรายจะมีทำให้เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรหรือเปล่าเรื่องที่3ดูเรื่องเวลาก็ดูว่าสิ่งที่เขากำลังติดตั้งนั้นน่ะ มันตรงกับเวลาที่กำลัง วางแผนไว้หรือเปล่าถูกไหมครับมันอยู่ในเวลานั้นหรือเปล่า สิ่งที่เราลืมดูส่วนใหญ่จะเป็นข้อไหนครับ1 2 3ที่เราไม่ค่อยได้ดูเลย หรือว่าเราดูทั้ง3ข้ออยู่แล้วดูอยู่แล้วนะครับดูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเดินไปดูติดสุขภัณฑ์อย่างที่พี่เขาบอกติดสุขภัณฑ์เราก็ต้องรู้ในใจก่อนที่เราไปดูว่าไอ้การที่เขาติดสุขภัณฑ์นั้นนะ มันถูกเวลาหรือเปล่า หรือว่ามันควรจะติดมาตั้งนานแล้วหรือว่า คือให้รู้สถานะของงานแต่ละอย่างเลย เช่นติดตั้งเครื่องปรับอากาศดูเรื่องคุณภาพคุณภาพดูเรื่องอะไรมันติดถูกหรือเปล่าวะมาตรฐานการติดตั้งถูกหรือเปล่าแอร์ถูกยี่ห้อถูกสเปคหรือเปล่าใช่ไหมครับและอีกอันหนึ่งก็คือดูเรื่องเวลาเวลาก็คือดูว่ามันติดตั้งแล้วเนี่ยตอนนี้ใช่เวลาที่เขาติดตั้งใช่หรือเปล่า ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เขาก็วางเฟรมไว้ให้3ข้อผมว่าโอเคนะว่า1เรื่องความปลอดภัย2เรื่องเวลาที่ติดตั้ง3ก็คือเรื่องคุณภาพมันนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าของโครงการตะกี้เราว่าเข้าใจแล้วว่าเจ้าของโครงการมาดูคงมาดูแค่3ข้อนี้มั้งใช่ไหม เขามาดูว่าเฮ้ย คุณภาพมันได้เปล่าวะแล้วก็อันที่2เนี่ยผมว่าเขาดูอะไรนำ ความก้าวหน้าใช่ไหมเขาดูความก้าวหน้านำใช่ไหมเขาจะดูว่าเฮ้ย เปิดได้เปล่าวะใช่ไหมที่เขาเข้ามาทุกวันเนี่ยทุกวัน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 เนี่ยเขาจะดูว่ามัน progress มันไปถึงไหนแล้วมันได้ตามที่เขา คิดไว้หรือเปล่าเป้าหมายที่เขาคิดไว้หรือเปล่าซึ่งเขาอาจจะ ไม่ได้เทียบกับแผนก็ได้นะแต่เขาใช้ความรู้สึกเอาใช่ไหมครับว่าเฮ้ยงานมันช้าเปล่าวะงานมัน จะเปิดทันหรือเปล่าส่วนใหญ่เขาจะมีเรื่องนี้นำแต่ส่วนใหญ่ที่เรานำเรื่องอะไรส่วนใหญ่ที่เราไปตรวจคุณภาพส่วนใหญ่เราจะตรวจเรื่องคุณภาพนะเพราะฉะนั้นเห็นไหมมันจะเกิดแกลบกันระหว่างเจ้าของโครงการกับตัวเราแล้วนะเพราะเราไม่ได้ทายใจกันอยู่นะว่าสิ่งที่เขามาทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเขาต้องดูอะไร เราเห็นแล้วนะครับว่าเขาดูอะไรนำเขาดูเวลานำถูกไหมครับเขาดูเวลานำแล้วที่เขาจะปี๊ดมากๆเขาดูเวลานำเสร็จแล้วเขาก็ไปเห็นสิ่งที่มันติดตั้งอยู่แล้วมันไม่ได้คุณภาพก็จะ วกกลับมาตำหนิเราเรื่องเฮ้ยคุมงานยังไงไม่ได้คุณภาพแล้วเขาก็จะวกกลับมาที่เป้าหมายงานว่าเอ้ยถ้ามันไม่ได้คุณภาพอย่างเงี้ยมันต้องแก้ไขแล้วมันจะเสร็จทันเหรอ ใช่ไหมครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยถ้าเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ย ก็จะทำให้การที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของโครงการการที่เราไปรับหน้ากับเจ้าของโครงการเนี่ยทำให้เราอ่านใจเขาออกมากขึ้น ว่าอ๋อไม่เป็นไรมีแค่นี้เองส่วนใหญ่มีแค่2เรื่องแหละ แต่ safety ก็มาด้วยนะครับเพียงแต่ว่ามีแค่2เรื่องแล้วก็เอาเรื่องเวลานำแล้วก็เอาคุณภาพตาม ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอเราก็จะรู้แล้วเราก็จะรู้เราก็จะได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วเวลาเราทำงานเราก็จะได้เตรียมไว้ล่วงหน้าว่าทำงานก็ดูสิ่งที่เขากำลังติดตั้งอยู่เนี่ยเขาทำตามเวลาหรือเปล่าแล้วก็เวลาตอนเนี้ย มันงานอะไรมันต้องขึ้นก็ไปจี้ตรงจุดนั้น ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราควบคุมแผนงาน ควบคุมงาน แล้ว ให้เป็นไปตามเป้าเนี่ยสิ่งที่ เจ้าของโครงการเขาดูเนี่ยเขาดู ว่างานจะล่าช้าหรือไม่ล่าช้าเนี่ย เขาจะดูจากงานที่เสร็จหรือว่าเขาจะดูจากงานที่เหลือ งานที่เหลือ เขาจะดูงานที่เหลือใช่ไหมครับอันนี้เราก็เริ่มทายใจเจ้าของออกแล้วนะ แล้วเราจะได้มาปฏิบัติตัวเราถูกนะ ว่างานที่เสร็จกับงานที่เหลือเนี่ยเขาจะโฟกัสอะไร เวลาที่ผ่านไปแล้วกับเวลาที่เหลือเขาโฟกัสอะไรโฟกัสอะไรครับ เวลาที่ผ่านไปแล้วหรือเวลาที่เหลือ เวลาที่เหลือ งานเขาก็โฟกัสเวลาเขาก็โฟกัสเวลาที่เพราะฉะนั้นเวลาเราไปดูหน้างานว่าเฮ้ยอันนี้มันติดตั้งแล้วติดตั้งแล้วติดตั้งแล้วเวลาเราบอกว่างานเนี้ยได้ 30% เทียบกับแผนงานแล้วโอเคที่จริงแล้วเจ้าของงานสบายใจยังเขาคิดอะไรอยู่ในใจเขาคิดว่างานที่เหลือ งานที่เหลือ เหลือเท่าไหร่ เวลาที่เหลือเหลือเท่าไหร่ ถูกไหมครับเพราะว่าเขาคิดถอยหลังเลยใช่ไหมครับเพราะอย่างที่เราบอกว่าเขาคิดเรื่องอะไรเขาคิดว่างานเขาว่า จะเสร็จตามเป้าหมายที่เขาเปิดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่เขาจะเปิดเขาก็จะเทียบว่าเวลาที่เหลือของเขาเหลือเท่าไหร่งานที่เหลือเหลือเท่าไหร่ เราคิดได้ตรงกับเขาเนี่ยก็จะพูดคุยกันรู้เรื่อง1เดือนเราใช้เงินมา สมมุติเรามีเงินเดือนอยู่แล้วเราใช้เงินมา พอถึงวันนี้เราจะคิดว่าเงินที่เราใช้มาใช้เท่าไหร่แล้วไหมหรือว่าเราคิดว่ากูเหลือเงินเท่าไหร่วะ เข้าใจ ใช่ไหมเราเหลือเงินเท่าไหร่วะแล้วเราจะไปชนเดือนเปล่าวะถูกไหมหลักคิดมันเหมือนกันเลยว่าเขาคิดที่เหลือคิดที่เหลือเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราทำงานจริงๆเนี่ยเราก็ดูตรงเนี้ยที่เหลือว่าเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่า อย่างที่ เราทำงานมาเนี่ยอย่างที่ผมทำงานอย่างคุณโอภาสเนี่ยก็ทำที่จุฬาทำเป็น PM ไม่ใช่ทำเป็น CM CM เขาก็จะรายงานแบบนี้งานได้ 60% ตรงเวลาครับได้ตามแผนงานเราก็จะโฟกัสไปว่า บอกเขาว่าแล้วงานที่เหลือเนี่ยเหลือ 40% เนี่ยไอ้เวลาที่เหลือ 40% เนี่ยทันไหมมันก็จะกลับหัวกลับหางคิดลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปทำงานจริงๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าเวลาเจ้าของงานเขาคิดเนี่ยเขาก็คิดลักษณะแบบนี้เหมือนกันเขาคิดที่เหลืออย่างเดียวตอนนี้เราเริ่มคิดได้แล้วนะครับว่า1เจ้าของงานเข้ามาหน้าสนามดูอะไร1ดูเรื่องเวลา แล้วเวลาที่เขาดูอะไรดูเวลาที่เหลือ เวลาที่เหลือแล้วเขาเทียบกับอะไรเขาเทียบกับงานที่เหลือ นะครับแล้วอันที่2เขาดูอะไรเขาก็ดูเรื่องคุณภาพว่าคุณภาพงานโอเคหรือเปล่า แล้วอันที่3เขาดูเรื่องอะไรดูเรื่องความปลอดภัยดูเรื่อง safety เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แสดงว่าเราเริ่มเข้าใจตรงกับเจ้าของงานแล้วว่าเจ้าของงานเขาโฟกัสเรื่องแบบนี้พอเวลาเราทำงานเราก็โฟกัสเรื่องแบบนี้นะครับไม่งั้นเราก็จะสเปะสปะทำงานสเปะสปะสเปะสปะหมายความว่าไงหมายความว่าทำตามที่เราเคยทำทำตามที่เราเคยทำทำยังไง ตรวจ shop drawing ตรวจ Material Approve แล้วเวลาผู้รับเหมามาเรียกพี่ไปตรวจเหล็กก็ไปตรวจเหล็กพี่ตรวจคอนกรีตก็ไปตรวจคอนกรีตเราก็จะทำแค่นี้ก็จะเป็น routine ไปแบบนี้ เป็นการทำงานในเชิงแรงงานมากกว่านะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจะพุ่งเป้าว่าเฮ้ยบริษัท PPS เนี่ยเราทำงานในลักษณะที่มีคุณค่า